สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อมือนี้ก็เป็นมือที่ซองเนาะพี่น้องที่ห่าสิไปค้นใหม่เนาะสิไปค้นใหม่แล้วก็มือบ้านนี้มันค้นหน่อยเดียวเนาะมันเมื่อยพี่น้องข้าแบบค้นมาหลายค้นัวพ่อในการแบกใหม่นะพี่น้องมือนี้ห่าก็เลยหาคนมาเพิ่มเนาะพี่น้องหาคนมาเพิ่มส้าหนุหน่อยก็ร่างมากกับบาโดเนาะพี่น้องหลายคนอยู่พี่น้องมือนี้เ่าหาคนไปเนาะพี่น้อง คนบ้านตัวเองเนี่ยเดี๋พี่น้องมีแต่อเอือยแต่นอกนี่ยเดี๋ไปกันมาแล้วค่ายูมี่ซาเล็งสองคันเนาะพี่น้องมือน,นี่เอาซาเล็งไปสองคันเดีด๋ยวใจเอง,เอกกงบอกนี่น้อยอยาก็คิดเงินเด้อบอกนี่หน่อยเห็นเด้อ เออไอ้ก้เด็ดก็ไปยูมีนะในนั่งยู่นี่นี่โอ้หันเดียปะดีเด้อจ้าอาพัหน่ะจ้ามขวดมาหน้าจะไงกันได้ปีหน้าจะซื่อก้าหาวาสิอะไรไปเลยไหทีมวีโอมาได้ดีเอาๆเอด้วยๆจะซื่อหยัง สื้อมาห้องมาห้องเต็มต้นอยู่หงหงือเรื่อเอื่อยกูห้องเต็มก๊ก่สวนซือมาห้องนี่ฝุ่นก็มืดนี่บาดเพืยรนะะบ่กระให่่ง่อนลูกก็เต็มต้นอยู่ไปต่ไปเด้๋วไปน่ากรได้วะห้องสุกมือนี้อมือนี้เสีดงองขันไแน่สิคัเน่เขยกับไคขันนะใคเขัเป็นน่ขันเอามุ้ยใครขับเป็นวะ พี่กเอาคันนีกใบขับกับพไหวน่นเรอขับไปกคันนั้เออามึงขับกคมึงขับได้บะล่ะับขี่ร่ันขันนี้มอมัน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 อันไหนร้ายข่ยนี้ขับไปซาเด็กน้ากันทีแดดเออพนั่นนี่มึงขับเป็นบ่ไอือเคเอกับข้าวกเป็นกูจะหนูเอารแสดงว่ามี่จะข่อยก็่วยรับเป็นยอดไปมีได้งคนครับ ใส้พมารหลดไปไหวจ้ยเด้ให้มันขับไปเด้จ้ะเดจ้าแล้วคับบเปินหดคับขั้นเียวบปินเออผาแล้วก็แต่นี่ายามเหือนี่เปนนีนเอ้ยไอ้าน้อจะได้ีกไปสิพาไปจ่อเทือนไอ้ก็ได้ขว้างอยายเือนอีบี้ย่างยอีบี้ยงกัเออขี่ไปจออเพือนอีบี้งเองไปไออกก้อนก็ไดขั้นหน่อยเดวขอรหดตัวนี้ไปไหวเดวขอยมาเอาหลด เขับนี่ก็ได้ได้กูขับไปได้ได้กูเลยรถขับบอหน้ามันหนอกดูเบี้ยมันขับรถกูไปแซ่ดได้บ่ไปขับไปบ้ขับแบบว่าไปยังเคยมึงขับขอยใหญ่ไหนได้เฮ้ยมันหยาดไหนเดี๋ยวมันหยาดมึงอันนี้ว่าไรขี่เปรถปี๊ยคือเข้าแท้ติดจักรปัญหาคือโมบิไพรขับซาเลงน่าปัญหานี่ไปกับอยากได้รถไปหาเสือของกินเออกูสิเอารถไปเสืออันนี้ ไปปฉันโตแล้วเธอฉันกเป็นเด็กเลย้ะเธอไปกับสร้างแม่เขาเรกอะออกมาข้างนี้น้ำข้างนี้ค่ะไอพีนหนึงไ่กันไอพอรนพีก็ได้ะนั่นอลว่าพี่ดาเตอร์ไอร้อนไปกอเ้ออนเอ่อะีไปยพี่น้องเดี๋ยวเขา ี๋ยวเฮาขี่รถไปกันเลยเนาะพี่น้องก็ข่อยก็ข่อยเจจู่เจขนสุกน้อ่ะสุกว่าไหว่สุกหน้าสุกว่าไหวตอนสุกนะโอ้ยหนูกับแจนเนาะจังเสียจังไลยจับดีๆนะหนูกหน้าจับดีๆเด้อให้กูบอกกูจับดีบ่าวะเด้อเอ้ยจับเด้อกูขี่ไปเพื่อนดีไม่อย่างมีสุกหน่อยได้ยีนเนา มือเ้กะเป็นมือที่ซองที่น้องมันหกแดยบอนงานไปแล้วกนถ่าโดนตัดลดตัดลดตัดลุดแล้วไหาทหรอโอยงาย่าวายูรุปเนาะมาใยนเดมีงานวะโอ๊ยงานผัวโอยยิ้อรยิัวเซยยตาลาอี่างใยเซย์จะาตัดตะเกยก

ต่ำนอสี่สี่สี่เอได้ไอร้อน้ามก็ข่อยกไดบเออเดี๋ยวาบิดนี่กตันสยออกออกไหลพี่น้อง บันมีใครเก่งใจอยู่อ่มีใครเก่งใจอยู่อ่่าเห็ดแจ่วบะกระทันมาห้เติมขาดพี่นะนเด้กินลนะเนาะตาแหลเนาะคอยตาแล่ขัได้ไหมเฮ้ยเจบปเอากระทันมาใช่เด็กจะไปเชื่อ่าป้จะไปเชื่อมาบางย่กันไม่ ก <fuck you? S 2> uh, อะไ้กมไม่ไม่ก็ห้ากระห้าใหม่ขึ้นมาได้จักอันนะสองสี่หกแปดห้ากระได้แปดสาเนาะพี่น้องยางสิบปะกว่าสองไปเคียมเลือดไปเนะมันได้จังหวะ ต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่เนาะพี่น้องแต่ว่ามันกระสีสันี่เจอไม่เร้อนรอนแวาเดไปัจะได้นะขบาม่เสียนก็หาถมกมากเมาาไปหาแม่ย่สดไม่าแม่ยสิหเด้อเดอะาแม่ย่เด้อมีคดูทำยาใหม่ตกเลยลูบกาลมา ยังลนอยู่นะที่เฮาว่ท่านใดที <t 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 ่เข้าว um> ่าท uh ่านได้ตัดลงไปพี่้องซุมนี้มันหนาเสียเอาไปเห็ดเสาลักหัวซุมอันหน่อยนะดเราเนี่ก็งหาคเออเนน่นิดย์เาอเรายาเราชีได้่นเดือนะเฮ้ยคนละคนละิดาเรละชีได้ลดนะะ หรือว่าป้าไปเห็ดพืชเอาจากคนอันนี้มากคนซอยกันหลายคนอยู่พี่น้องมีแต่บานตัวเองนาะมีไอ้โดแล้วก็มีไอ้รถแล้วก็มีไอ้ดอนแล้วก็มีไอ้กอน้องพี่น้องแต่ถยหันมามาซอยซองนึ่งล้พี่น้องมาถยกับสาวนกน้อย ไปซ้ายก็ต้องติดโตกันไปตลอดพี่น้องเลยมีมูดีกับชีประมาณนี้แหละเนาะไปเกินไปไหนไปกันเนาะแต่ขั้นว่ามึงมาอยู่กันเจ้าหน้าแบบมีโมนะมีหักมีหอนนะสาวทั้งตังเถากูกษีคือกันนายหนุกต่าสชาติแต่งงนก็ฮะเจ้าหนคือปลาเพ่งแม่นเหรอเยอสเปย์ไห้แค่นั้นแต่เขามีมูดีพี่น้องเลยใจไปกันตลอด ยังไล่ตัวอยู่เนาะออแซบปะแซบกระโดดยังเพียอะไรยังกินได้อั่กาตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮากินข้าวแล้วอ่าพี่ไม่ได้จั่งโหลดโหดอันนี้ข้าเจ้ามาเนาะพี่น้องโหลดไอคนที่หูจักเนี่ยแหละเนาะจั่งเรามาอันนี้ค้นใหม่เนาะพี่น้องค้นใหม่เมื่อ เมื่อสวนเนาะค่ะจังกับประมาณหนึ่งลานหาแสนกีบเนาะพี่น้องหนึ่งด่านหาแสนกีบแล้วกับทั้งเมดนี่แหละดแต่พี่น้องหนึ่งด่านหาแสนกีบถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณสองพันก็กลัวคุณละพี่น้องสองพันก็ก,กลัวร้ายคนอยู่พี่น้องแค่แต่มือน,นี้เฮามีอันนี้คนงานหลายคนเนีน่ยนะมาซอยกันนี่เนาะพี่น้องรถ รถทีซิมาเอาใหม่เมื่อนนเนาะเพิ่นมีหล่อพอี่เนาะหล่อ ซ้ำมะเสวปูนนักกลัวนักกบ่นักกลัวเสาปูนอีกวันนี้ แดงเขามา่ง <c ười> <c ười> tuần nhảy นะอันนี้มัน tuần รถ xong ใหญ่ เ <łość> บ้องเพื่นสิเอาขึ้นรอเนาะพี่น้องกลัวกลัวยังไนมาด้วย หาเมตรบอหาเมตรปลายที่บ <paling S 1> ่แทกกวันีฉันเอาขึ้นรถนาะงย่างใช่ไห โอ้โห่มขนอดนรเนี้อยอยู่กลางรันรันรันนลอง ตอนนี้เขาจะเอาไม้ลงมาไว้ซวนแล้วพี่น้อง คนมาได้สี่ตนนาะอพี่น้องสี่ตนคนไม้มา <Yeah. S 1> แล้วกัอันนี้มาแล้วกัเอาห้องไว้พี่น้องห้องไวนะ้บัรดาบางที่อาจสี้เหตุ แนวมุ้งไหวอีกเจ้าพี่น้องเพราะว่าเขยานมันอันนี้เนาะบโอยากให้มันถึกแดดถึะกฝนฮะน้ารายกาตอนนี้เ้ากับมาแวะซื้อกาแฟเนาะพี่น้องห้ากับคนได้หนึ่งเถียวเนาะหนึ่งเถี่ยคุณคนได้สี่ลำเนาะพี่น,น,น้องสี่ตนบ่แน่ใจว่าจักเถียวจังสีเหลวเนาะพี่น้องมือนี้เตหูว่ามือน,นี้แบบ หอนหอนพี่น้องมือนี้แบบหอนอันดีแดดเป็นแดดพี่น้องมือนี้ทั้งแดดทั้งหอนเนาะเดี๋ยวฮาแวอร์สื่อสเแฟก่อนพี่น้องมือนี้ป๊าดแดดคักแดดแน่เนาะเข้ากาดจ้างรถึ้นมาคนเนาะพี่น้องหนึ่งลานหาแสนกีบเนาะค้นใหม่มาจากบ้านลุงปีใหม่ค้นมาสวนเนาะค้นมา แต่ว่าบนแัวใจว่าสีจักเขียวเนาะพี่น้องแต่ว่าห้าก,กระไดแค่สีตนเอง <Okay. S 1> เขากลับมาบอกเพิ่นว่าให้เอาลงกมองได้มองได้เนาะพี่น้อง oh. ป้ามือนนี้เป็นมือที่เมือ่อไอันนี้พี่น้องย่อใหม่ซอยข้าเจา้าตั้งแบบลบหันลบหนีนะหลายอย่างแบะบสื่อน้ำกับเอือยเนาะทางนั้นกับอันนี้ใหม่ที่บอทัานในตัดลงเบิร์กับมีเนาะพี่น้องตัดนําค้นนําเนาะ อยากเห็ดให้มันแล้วมือเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่ามืออื่นกับเป็นบุญบัตรน,น้านคามเนาะบุญบันน้านคามพี่ไม่คิดว่ามือมืออื่นค่ะเป็นบุญสมโผลผ่าบัตรน,น้านคามเนาะพี่น้องบุญสมโผลผ่าบัตรน้านคามพี่ไม่คิดว่าสีมาคายนะเห็ดคลองคายเนาะพี่น้องคลองกับสื่อเตรียมไปแล้วแต่ว่าจักสิท่านบุญจักบรบพี่น้องคันแล้วคนใหม่ Pacific, ยังว่าเออเฮาสิไปเห็ดคลองคายอยู่บุญบันน้านคามเนาะพี่น้องอย่างแต่มันบ่แล้วขนาะ มันสียากเนาะพี่น้องตอนนี้ก็แวะซื้อน้ำเอ่อแวะซื้อกาแฟเนาะพี่น้องฮอทหอนแดดเป็นแดดปะเดี๋ยวเฮาเดินทางไปต่อพี่น้องไปเบิ่งเขาจะค้นใหม่ขึ้นค้นใหม่ลงเนาะแล้วก็สิไปย่อย่อใหม่ัวใด้าย่อได้ได้พี่น้องสอยเขาจ่ะแล้วตอนนี้รถเพิ่นก็เอาเมื่อไรซองเถียวเนาะพี่น้องซองเผียวประมาณเอาเมื่อไรแปะต้นเนาะแปะต้นแดดกะ ตัวนี้เขากระค้นออกมานอกเนาะงสองสี่หกเจ็ดเจ็ดตนน้อพี่น้องเจ็ดตนแล้วกะ็อันนี้น้่มยังลายอยู่พนะี่น้องแล้วกะ็อันนี้ตัวนี้นั่เนาะพี่นะ้องยังอีกสามนี่ก็สามนี่้องหน้ายัางอีกแล้วก็ตัวที่บัท่านได้ตัดยังตัวหนึ่งนาะพี่น้อง ยงต้นสุดท้ายเนาะที่เฮาสตัตแต่ว่าค้นหันย่างอีกร้ายนึ่งพ่น้องแต่ว่ารถที่เฮาจางเพิ่นมาค้นค่ะเพิ่นว่ามืออื่นเนาะมืออื่นพุ่นละพี่น้องเพิ่นสิอันนี้เพิ่นสิมาค้นใหม่ฮะนะมือนี้เพิ่นค้นได้ซองเทียวซองเทียวก็สิประมาณเจ็ดแปดต้นี่งดะพี่น้องที่เพิ่นค้นมือเนาะ อากาศปีใหม่สิได้ขอจบคลิปใบเพียงซัมเนี้เดอ้อพี่น้องถ้าถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลา์เดอ้อเฮาคิดว่ามื้อนี้ค่ะพี่น้องคิดว่าสิให้มันแล้วนะแล้วถึงตัดแล้วถึงคนแต่สุดท้ายรถเพิ่นก,นกน็อันนี้ค่านะพี่น้องแบบเพิ่นกับเผามือส่งของอย่างอื่นนะเพิ่นค่าเนาะเขาก็ได้แต่ซัมเนพี่น้องอ๋อโอ้โหหมอต้งองสต๊าฟแต่ก็สติบูม มตาตัมโพดอือในนี่ก็มีผักกาดปรานะ่ปาเนาะป่าปลูกไว้พอดีเป็นถิ่มเบิดพี่น้องนี่ไม่ไมเนี่ยนี่ไม่นี่ยสตัดต้นนี้เป็นตนน้นสุดท้ายแล้วก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่เด้อคลิปหน้าสิได้ล่ะไปก่อนนั่นแหละมือสรุปแล้วมือนี้บ่แล้วเนาะพี่น้องบ๊ายบาย